สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้าแล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่1ถึงแถวที่6จะเป็นรางวัลที่1แถวที่1จะเป็นหลักแสนนะครับแล้วก็หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แถวที่7จะเป็นแถวที่10ถึงแถวที่18จะเป็นเลขท้าย3ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากเราจะนำเลขท้าย3ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง4ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า318จะน้อยกว่า589 589จะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870นะครับเราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่19และแถวที่20เป็นเลขท้าย2ตัว
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้ายที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วยและมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียว มีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 80 เท่า สารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันและบรรเทาอาการหวัด ลดอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างคอลลาเจน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวและดูอ่อนกว่าวัย เพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไป สามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง 6 ชั่วโมง และไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่น และกรดอัลฟาไลโปอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และยังอุดมไปด้วยวิตามิน B และ D ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงาน ทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย รสชาติอร่อย รับประทานง่าย พกพาสะดวก จึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 สถิติเข้ามาแล้ว 9 งวดติดต่อกัน ในตอนท้ายคลิปเราจะนำเลขเด่นปักหลักในหน่วยบน ไปเข้าคู่กับเลขเด่นปักหลัก10บนที่ผมลงไว้ในคลิปที่แล้วนะครับก็จะได้เลขชุด2ตัวบน16หาง ก็ติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่6บวกกัน2ครั้ง บวกด้วยแถวที่8 2ครั้ง และบวกด้วยแถวที่20ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขเด่นตัวที่1บวกด้วย1ก็จะได้เลขเด่นตัวที่2บวกด้วย9ก็จะได้เลขเด่นตัวที่3เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่2พฤษภาคมปี65ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่16เมษายนปี65 9บวก9เป็น18 18บวก8เป็น26 26บวก8เป็น34 34บวก8เป็น42ก็จะได้เลขเด่น2 42บวก1เป็น43ก็จะได้เลขเด่น3 42บวก9เป็น51ก็จะได้เลขเด่น1ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่2พฤษภาคมออก42ก็เข้าเลข2นะครับ เข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่1งวดที่2ก็เข้าเลข2นะครับงวดที่3ก็เข้าเลข6งวดที่4ก็เข้าเลข7ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนเสียเวลานะครับมาลองข้ามมาเช็คผลงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดวันที่1กันยายนปี65งวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่16สิงหาคม3บวก3เป็น6 6บวก7เป็น13 13บวก7เป็น20 20บวก2เป็น22ก็จะได้เลขเด่น2 22บวก1เป็น23ก็จะได้เลขเด่น3 22บวก9เป็น31ก็จะได้เลขเด่น1ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนงวดล่าสุดที่ผ่านมาออก32ก็เข้าเลข2นะครับเข้าเป็นงวดที่9ติดต่อกันมาดูเลยนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมาคืองวดวันที่ 1 กันยายน
พี่ป้องนะครับพี่ป้องนวัดเองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดีไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
2บวก2เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก3เป็น9ก็จะได้เลขเด่น9 9บวก1เป็น10ก็จะได้เลขเด่น0 9บวก9เป็น18ก็จะได้เลขเด่น8ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนได้แก่เลข0เลข8แล้วก็เลข9นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขเด่นปักหลักหน่วยบนที่ได้ทั้ง3เลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไป หรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมลงไว้ เลขเด่นปักหลัก10บนนะครับเราจะได้เลขเด่นปักหลัก10บนคือเลข2เลข7เลข8ผมก็จะนำมาจับคู่กับ เลขเด่นปักหลักหน่วยบนของสูตรนี้นะครับก็จะได้เลขเด่นชุด2ตัวบน9หางนะครับ จากเลขเด่นปักหลักหน่วยบนคือ089เลขเด่นปักหลัก10บนคือ278ก็มาจับชุดกันได้นะครับคือ20 28 29 70 78 79 80 88 89ถ้าเผื่อสูตรมันเดินดีทั้ง2สูตรนะทั้งปักหลัก10บนและปักหลักหน่วยบนนะครับก็ จะได้เลขชุด2ตัวบน9หางนี้นะครับถ้ามันเดินดีทั้งคู่ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเลขเด่นเลขดับที่ผมลงไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมเป็นเพื่อนใน LINE ไว้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @812cxwqb อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมก็จะแจ้งเตือนให้เพื่อนทราบทางไลน์นะครับ ก็เป็นช่องทางช่องทางหนึ่งนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ